การเจาะบ่อน้ำบาดาลมีทั้งแบบดีและไม่ดี แต่วันนี้เราจะไปดูว่าแบบดีและมีมาตรฐานดีอย่างไร มีมาตรฐานขนาดไหน
โห
อุ้ย ใครเนี่ย
หนูเป็นตัวแทนของประชาชนที่อยากรู้เรื่องราวค่ะ
อยากรู้ตามไปดูกันเลย เฮ้ยทางนี้ สิ่งสำคัญก่อนที่จะเริ่มต้นทุกอย่าง คือเราต้องมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูง
หู
นอกจากบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูง เครื่องมือที่ดีและมีมาตรฐานก็เป็นส่วนสำคัญ
หู
เล่นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ดีไหมล่ะ รถคันนี้เจาะได้ถึงขนาด 400 เมตร
โห เท่อะ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่พี่ หมายถึงรถ
หัวเจาะมีหลายขนาดเพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ต้องการเจาะบ่อน้ำบาดาล หัวปีก 8 9 10 เจาะดินเหนียว หัวเฟือง เจาะหิน
หู
ไม่สนใจเราเลยนะเนี่ย ในหลุมเจาะนี้แต่ละชั้นจะถูกเคลือบผนังบ่อด้วยโคลนผงกรุกรวดที่เป็นกรวดคัดขนาดเท่ากัน เพื่อให้แน่ใจว่าตะกอนจะเล็ดลอดเข้ามาได้น้อยที่สุด และกรุดินเหนียวสำหรับป้องกันการปนเปื้อนจากน้ำที่ไม่พึงประสงค์ และยังใช้ท่อ PVC ที่มีความหนาที่เหมาะสมกับระดับความลึกของบ่อบาดาลอีกด้วย คอบ่อนี้ซีลด้วยปูนซีเมนต์เพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อนลงสู่ชั้นน้ำบาดาล และมีชุดปิดปากบ่อที่ทำจากเหล็กและ PVC ที่สามารถป้องกันน้ำท่วมและมีอายุการใช้งานได้มากกว่า 15 ปี
แล้วบ่อที่มันไม่ดี ต่างกันยังไงอะคะ
บ่อไม่ดีเป็นแบบนี้ บ่อที่ไม่ได้มาตรฐานจะแตกต่างกันอย่างมาก ตั้งแต่ในหลุมเจาะจนถึงปากบ่อน้ำบาดาล เริ่มจากการขุดเจาะที่ไม่ได้สำรวจมาก่อนทำให้ใต้หลุมเจาะอาจจะได้น้ำที่ไม่มีคุณภาพ วัสดุที่ใช้ไม่มีความทนทานและไม่ได้มาตรฐานทำให้เสี่ยงต่อการปนเปื้อนของชั้นน้ำบาดาล และปากบ่อที่ไม่มีการเทฐานปากบ่อและซีลคอบ่อจะทำให้บ่อทรุดและมีสิ่งสกปรกปนเปื้อนเข้าไปในบ่อ รวมไปถึงมีอายุการใช้งานที่สั้นอีกด้วย
แล้วหนูจะเชื่อที่พี่พูดมาได้ยังไงอะคะ
มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเอง สวัสดีครับ ผมนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับ การสร้างบ่อบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั้น เป็นบ่อที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเกรด A ทุกบ่อครับ เนื่องจากในการหาแหล่งน้ำบาดาล เรามีนักธรณีที่มีความชำนาญ 2 เรามีช่างเจาะ มีวิศวกร ในการสร้างบ่อที่ได้มาตรฐาน 3 เรามีนักวิทยาศาสตร์ที่คอยตรวจสอบคุณภาพน้ำแต่ละบ่อว่ามีคุณภาพน้ำที่ดีใช้ประโยชน์ได้แน่นอน นอกจากนั้นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่เราสั่งมาใช้เกี่ยวกับในการสร้างบ่อ หรือผลิตน้ำบาดาลนั้น เป็นอุปกรณ์เกรด A ที่สั่งมาจากยุโรปทั้งสิ้นครับบ่อบาดาลที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้สร้างขึ้นทำให้ประชาชนได้มีน้ำอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตร และเพื่อการอุตสาหกรรมทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นครับ อธิบดีการันตีขนาดนี้บ่อบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นบ่อที่มีคุณภาพได้มาตรฐานครับ ครับแอมขอเอกสารการขุดเจาะบ่อบาดาลหน่อย
นี่ค่ะ
ปีนี้ยังค้างอีกหลายสิบบ่อนะ ให้เร่งขุดเจาะเพื่อให้ได้น้ำทันใช้ในฤดูแล้งนี้นะครับ
ได้ค่ะ